6 นิ้วครึ่ง สูตรอินประซิว1 2 3กดกบตัวน้ำ1 2 3จุ่ม ผู้จัดทำทีมงานซุ้มกิ่งทอง ผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลชุมชนวัดกกต้องหมู่11ผู้ใหญ่ฟิงคนกลางบ้านเสียมเจ๊ใบหม่อน สถิติปีที่แล้วมาที่3มีบั้งไฟอยู่3บั้ง ลาคาคุยปีนี้ผู้ใหญ่คิงจะจุดเอง ช่างคนนี้รับประกันครับ
กระโดดตบแล้วครับ
อ๋อ
แสดงถึงความพร้อม
จะทำอยู่ที่หนองอั้น
ผู้ใหญ่คิงนั่นน่ะกระโดดตบอยู่น่ะ
ผู้ใหญ่คิงอยู่ว่า
ผู้ใหญ่ที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษผู้ใหญ่แคปซูล
ครับน้ำเพิ่นกับว่าเป็น เม็ดเพิ่นกับว่าต้องการ
เอา พึบ
วิ่งเลยครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วมาเลยครับ
พึบ จุดแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็เชือกเข้า
ไม่ต้องไป ครับหมุนแล้วเราอนุญาตให้หมุนสองรอบแล้วกลับเลยนะครับ
คอกครับ พอแล้วฤาษีหน่อยพอแล้ว
มาแล้วมาแล้วบ้าพ่อฤาษีน้อยนะ นี่แหละครับเสียงกัปนา สื่อความหมายว่าความยิ่งใหญ่ของบุญบั้งไฟตะไล2 ล้าน ตะไล10 ล้านและตะไลล้านเราจะรอดูว่าล่มกลางสมบูรณ์หรือไม่ต่อไปครับ
ทุกคนต่างจ้องมองไปที่บั้งไฟของซุ้มกิ่งทอง
โอ้โห เสียงปรบมือให้ว่าล่มกลางสมบูรณ์
เสียงปรบมือเกลียวกราวให้กับซุ้มกิ่งทองอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้ ตบมือก็ให้แต่ขอเนาะ <laughs> อย่ากี่ทีป่านั้น
เราก็จะรอดูว่าบั้งไฟมันจะลงถึงพื้นเวลาเท่าไหร่นะครับเราจะกินกันอยู่ที่เวลา
ผู้ใหญ่คิง
ลำดับต่อไปครับ
เข้าไปเลยครับคิวต่อไปครับเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องช้านะครับเข้าไปเลย
คือสำหรับกติกาบั้งไฟตะไล2 ล้าน 10 ล้าน เราจะอนุญาตให้ท่านหมุนบั้งไฟได้2 รอบ เพราะฉะนั้นจะวิ่งหรือไม่วิ่งนี่คือกติกา เราจะให้ช่างนั้นดึงบั้งไฟให้หมุนซะก่อน นั่นคือกติกานะครับ
โอ้ พอดึงละมดแห้ง ลมก็เจาะลง
ครับเพราะฉะนั้นอย่าบัญญัติว่าเขาฟาวนะครับตะกี้ไม่ฟาวนะครับคือแต่กติกาที่จะให้ช่างบั้งไฟตะไลล้านตะไล10
โอ้ยคอยรถ
ล้านตะไล2 ล้านจะให้ถึง ดึงหมุน2 รอบซะก่อน
เอาจังสี่ซะ อย่านอนใกล้เถอะ
และกติกานี้จะให้หมุนตลอดนะครับ
ครับ ครับอนุญาตสำหรับกติกานะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ประธานกรรมการรองประธานกรรมการบอกว่า อนุญาตให้หมุนได้สองรอบ เพราะว่า ถ้าไม่หมุนช่วย ขี้เกียจมันสิไปสู้ห่านมันสิพังก่อนบังอื่น
ครับ
ท่านก็เลยอนุญาตให้หมุนได้แต่ว่า
ไม่เกินสองรอบไม่เกินสองรอบ
อย่านอนใกล้ปานนั้น อย่านอนใกล้ปานนั้นข่อยจะ
ครับเข้าต่อเลยนะครับคิวต่อไป
หมุนเกินสองรอบมันก็ไปแล้วนะ
ท่านบอกว่าเหตุมาแล้วเดือนสองเดือนก็ให้นอนใกล้เนี้ยเพิ่นว่า แต่ว่าก็ คันเป็นไปได้ก็อยากให้นอนใกล้เด้อครับเด้อ
ลำดับต่อไปครับเข้าเลยนะครับ
ขี้เกียจเนี่ย
สิทธิ์ช่างแดงปลายฟ้านะครับ สิทธิ์ช่างแดงปลายฟ้าเข้าเลยนะครับ สิทธิ์ช่างแดงปลายฟ้าสอง จะไปย่านเขาเห็นแต่เขาเชื่อกว่าเมียย้อนยุค มือเขียเมียย้อนยุคนี่เขียเขาต้องเชื่อได้